สบายดีพี่น้อง หลังจากที่หยุดไปดนเติบเนาะ สำหรับการสีข้าว มื้อนี้ฮับสีข้าวคือเก่าพี่น้อง กลับเข้าสู่โหมดปกติ ข้าวเจ็ดสอบเต็มอาญะ บ่ฮู้ว่าเอามาได้จั่งใด เอื้อยเด้ เอ้ย อันนี้ อยู่ในโฮงสีก็เอามาแล้วห้าสอบ สิขึ้นบ่นี่ ตกเด้อลูก จับดีๆ เด้อ เป็นหยังแหละ เอา บ่ไห้ บ่ไห้ ตีกันเฮ็ดหยังเลยบัดนี้ ไป ไป บ่ไห้ บ่เจ็บดอก อย่าไห้ อย่าไห้ ตก จับดีๆ ข้าวก็เต็มเลย เด็กๆ ก็ยังจะขึ้นงำอยู่ จับดีๆ เด้อลูกเด้อ ตกเด้อ อย่าไห้ อย่าไห้ บ่ไห้ บ่ไห้ จับดีๆ จับดีๆ บ่เจ็บดอก บ่เจ็บดอก มึงเป็นหยังล่ะ มึงไห้มันบ่ มันคือตีมึง
อีนางนั่นก็บอกว่าซั่น
อ้าว คือตีกันจ้ะ ฮะ มันสัตว์ท้องอีหล่า เออ บ่เจ็บดอกลูก บ่เจ็บดอก ผมบ่ทันละมัด ไปลงเมือ ไปลงเมือ แม่มัดผมให้ เบิ่ง เบิ่ง แม่เอาข้าวลงก่อนบาดหนึ่ง นี่นะ โออิชิ นี่นะ บ่รถแม่นี่ เบิ่ง แม่เอาให้ เบิ่ง เบิ่ง แม่เบิ่งข้าวก่อน ข้าวไผเป็นข้าวไผนี่ ตัวนี้ ตัวนั้น เพิ่นอยู่ลุ่ม อย่าไห้ลูก อย่าไห้ เบิ่ง แม่เอาข้าวลงก่อนจักสองสอบ เออ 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 เจ็ดสอบ <laughs> เอามาได้จังใด รถมาหักงานหนักเลย ยันลง พอบ่ได้ถือแนวเขียนไปนำ ไปสิแยกไว้ นี่โออิชิ นี่ซื้อก็จังซื้อดอกลูก งัวก็อยากกินหญ้า พ่อใหญ่ก็บ่ลงเกี่ยวหญ้าให้งัว นี่มาเบิ่งมันยังเต็มอยู่ในบ่อ
อ้าว หมากชมพู่
ชมพู่ เบิ่งดู
เอามาแต่ไส
เอามาแต่เฮือน เอามาเฮือนเขาเจ้า เอาเฮือน
เฮาอยาก
เออ อยากให้กินอยู่ดอก <laughs> แนวกินก็ซื้อของกินมาพร้อม บ่มี บ่ได้เฮ็ดกิน เมื่อย ถอยไปอีกแน่ลูก คือไกลแท้ เป็นอะไรบ่แซ่บ มา ลงมากินข้าว หวีผม อย่าไปใกล้รถเด้อลูก มันฮ้อนเด้อ อ่ะ ถือเอานี่ โออิชิอีหล่านี่ลูก
เอา เจ้าถือ
ได้หมากชมพู่ หล่นก้มอยู่
ให้เฮานำเด้อ
เฮือนเขาเจ้า เอาไปล้างก่อน เปื้อน เกิบอีหล่าอยู่ในนี้
เฮาสิกินอยู่เทิงพุ้นแหละ
เดี๋ยวสิลงเมือปั่นข้าวก่อน จั่งสิขึ้นมาสีข้าว หยุดก่อน ตะกี้ว่าหมากพริกกะสุกเต็มสวนอยู่ ไปขายมื้อน่ะเนาะ มันช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ไปขาย กะขายบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ขนมา เอาคืนมา แต่ว่ามื้อนี้นะ ความตั้งใจก็คือว่าสิเก็บหมากพริกลงตลาด แต่ว่าลูกค้าเพิ่นโทรเอาข้าวมาสี แล้วว่าสิสีบ่หลาย แล้วสิลงเก็บหมากพริก สรุปก็คือได้ข้าวมาหลายเต็มซาเล้งเลย ก็คือสิบ่ได้เก็บหมากพริกมื้อนี้ มื้อใหม่พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย คนผู้เดียวเนาะ มีแต่แนวอยากเฮ็ด เมื่อย ตั้งแต่มื้องานเฮือนบุญอันเขาเจ้าพุ้น กะซ้ำว่าบ่ได้นอนเลยเด้ พักผ่อนบ่เพียงพอ กะยังเมื่อยอยู่ ยังใจสั่น บ่ฮู้อีหยัง เมื่อย ระหว่างอนาคตที่ดีกับตุ้ย จักอันใดสิมาก่อนกัน เมื่อย คือเฮ็ดเวียกอยู่จั่งซี้กะ บางทีกะ ลูกกะมาสอพ่อลูกจั่งซี้ อากาศกะฮ้อน เมื่อยกะเมื่อย จักต้องรับผิดชอบหยังแหน่แต่ละมื้อ บางทีกะท้อนี่ ยังสั่นอยู่นี่ ร่างกายก็บ่ค่อยปกติ ข้าวมื้อนี้เจ็ด แก่มาเที่ยวนั้นเจ็ด ห้า 12 สอบ ข้าว 12 สอบ โอ้ยน้อย อากาศกะฮ้อน พัดลมก็เอาพัดลมใหญ่หมด เดี๋ยว โอ้ย